สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณระเบียบพระสมเด็จวันนี้เรานำรถเข้ามา ตรวจซ่อมเช็คระบบเกียร์นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูช่างขอดประกอบเกียร์นะครับหลังจากล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูไปด้วยกันนะครับ ที่ซอยนวมินทร์เจ็ดสิบสี่นะครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องเกียร์เครื่องก็มาได้ครับ นี่ครับก็จะเสียบไปทีละชิ้นนะครับ ใส่ลูกสูบ นี่ครับ ประกอบ เขาเรียกอะไรช่างสมองกลใช่ไหม
สมองเกียร์
หัวสมองเกียร์ เนี่ย ประกอบไปทีละชิ้นนะครับใส่ไปทีละชิ้นนี่ครับ โอ้ไม่ใช่ของง่ายนะครับก็จะได้เงินหมื่นคนนี้ครับ ถ้าไปซื้อลูกใหม่ก็เป็นแสนนี่ครับ ถ้าซ่อมก็หลายหมื่นนี่ครับ เอานี่ครับ ทำความสะอาดล้างแล้วเรียบร้อยนะครับทุกชิ้น นี่ครับหัวใจอยู่ตรงนี้ครับมาแล้ว ประกอบแล้วนะครับ ช่วงที่ประกอบเราไม่ได้เห็นนะครับพอดี อันนี้เราจะประกอบให้ดูนะครับ โอ้โหหัวน็อตเราจะจำได้ไหมเนี่ย <laughs> เอานี่ครับเห็นน็อตนี่ก็ เหมือนตึบแล้วครับ เอฟ ซี ท่านใดมีเกียร์มีปัญหามาได้นะครับนวมินทร์เจ็ดสิบสี่ เข้ามาถึง แยกแล้วก็เบี่ยงซ้ายนิดหนึ่งตรงเข้ามานะครับก็จะเห็นป้าย อยู่ในซอยนวมินทร์เจ็ดสิบสี่นะครับนี่ครับตอนนี้เราประกอบเกียร์นะครับ สมองนะครับหลังจากทำความสะอาดแล้วก็ ซ่อมแล้วเรียบร้อยนะครับทุกชิ้นครับผ่านการทำความสะอาดหมดแล้วครับนะครับ ไม่มีตะกันไม่มีสกปรกไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับเศษเหล็กทุกอย่างนำออกหมดแล้วเรียบร้อย นะครับ ตอนนี้ช่างขอดกำลังประกอบนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับนี่ จะได้ว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับที่จะมาซ่อมเกียร์ครับส่วนมากเขาก็ถอดทิ้งแล้วครับ ช่างบอกว่าส่วนมากก็ถอดออกแล้วก็ทิ้งไปเลยเปลี่ยนใหม่ง่ายกว่าครับ นี่ครับ นี่คือประหยัดงบครับผู้มีงบน้อยครับ ส่วนมากก็จะเป็นแท็กซี่นะครับมาซ่อมที่นี่ครับ นี่ครับกำลังช่างขอดกำลังประกอบอยู่นะครับ ท่านใดอยู่ใกล้เคียงนวมินทร์เข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ช่วงล่าง ทุกอย่างนะครับ ช่วงล่างเกียร์ ระบบ ไฟฟ้า ปรับจูนนะครับ นี่ handmade เลยนะครับใช้มือล้วนๆเลยครับนี่ ประกอบด้วย handmade เลยครับ ดูเอานะครับว่าหมุนตัวไหนก่อนตัวไหนหลังนะครับ นี่ครับลีลาลวดลายไม่ธรรมดาครับนี่ บางท่านเกิดมาอายุเจ็ดสิบปีไม่เคยเห็นนะครับ ผมเองก็เพิ่งเห็นนี่ครับหกสิบปี นี่ครับ นี่ครับไม่ธรรมดานะครับดูดูดูเทคนิคการหมุนน็อตเข้าก็สุดยอดแล้ว หนึ่งเดียวในประเทศไทย เนี่ย handmade จริงๆครับ เจ้าของต้นฉบับเห็นก็คงงงครับ สุดยอด ตอนนี้มีผู้ช่วยแล้วต้องมีผู้ช่วยแล้วตอนนี้ คนเดียวยึดไม่ได้ครับนี่ handmade ล้วนๆเลยครับใช้มือล้วนๆเลย เสร็จแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยครับ ครับ ปีนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยใช่ไหมช่าง แม่นปะ นี่ครับกำลังประกอบ เกียร์นะครับเข้ากับ ชุดเกียร์นะครับเนี่ย ตัวยางซีลรอง ซีลในซีลนอกครับ อืม ช่างกำลัง ประกอบ ชุดเกียร์อยู่นะครับ อ๋อผ้าคลัตช์ โอ้ครับครับขั้นตอนเลยผ้าคลัตช์ใส่ผ้าคลัตช์กี่แผ่นครับช่างครับ สอง อืมโอ้โห นี่เพิ่งเห็นผ้าคลัตช์เกียร์ออโต้นะครับวันนี้ นี่ใครไม่เคยเห็นนะครับเป็นชั้นๆเลยนะครับ ผ้าคลัตช์เกียร์ออโต้ มันจะหลุดออกมาเอง
อืม
อืม หมดอายุก็หลุดมาเอง ก็ใช้ได้ประมาณสี่แสนโลนะครับ ถ้าใครครบสี่แสนโลก็เตรียมตัว เปลี่ยนได้ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้
อ่าตัวซีลตัวนี้ครับ ใช้ได้งานได้ประมาณสี่แสนโลนะครับ เอฟ ซี ครับ
สี่แสนห้าแสนโลแล้วแต่
สี่ห้าแสนโลแล้วแต่การขับขับแรงขับช้าขับเร็วนะครับมีผล ขับกระชาก นะครับก็จะได้ประมาณสี่ถึงห้าแสนโลก็เตรียมตัวซ่อมนะครับเกียร์นี่ครับ นี่ครับ จะทำที่ประมาณสี่ถึงห้าแสนโลนะครับขึ้นอยู่กับเทคนิคการขับนะครับ ขับดีก็อยู่ได้นานขับกระชากขับรุนแรงก็อายุก็สั้นนะครับเนี่ย ช่างบอกว่าประมาณสี่ถึงห้าแสนกิโลเมตรนะครับ เรามาดูเทคนิคช่างขอดนะครับเนี่ยการหยอดโปรเคน สุดยอดเลยครับเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นง่ายๆนะครับ ไม่ทำคลิปท่านก็ไม่ได้เห็นนะครับเนี่ยทำให้ท่านดู ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับนี่ สุดยอดเลยครับ นี่ครับตาโปรเคนนะครับ
สลับ อันนี้ไลน์ยายแบมไปใส่บุบัด เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วเนี่ยช่างขอดจากไลน์ผู้ใดหายบุด
ยาเนี่ยนะ
แต่ละกระป๋องอยู่ด้วยนะ มาล่างอีก ไงคะผู้จัดการ ทะลุเป้าเหรอคะเดี๋ยวนี้ นี่ทำไมมาแกะออกเหรอคะ
จิฟฟี่
แล้วเดี๋ยวนี้ที่พี่มันอยู่ตรงไหนแต่ก่อนมันอยู่ในปั๊มปตท
ก็ปั๊มปตทแหละมันก็ปั๊มมันไม่ได้ตกปั๊มมันก็ป้ายจิฟฟี่
กินเผาปลาผาปลาเผา
อ๋อ อ๋อคนละวันกันใช่ไหม
กินปลาเผามา
เห็นในเฟซแล้วกินหมูกระ